กับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับสวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับพี่นิพนธ์ตลาดหุ้นไทยหลังเลือกตั้งเมื่อวานก็แดงไปแต่วันนี้ก็เด้งขึ้นมาเขียวนิดนึงแต่วอลลุ่มก็ดูท่าทางจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับพี่นิพนธ์ครับ
ครับ ก็ดูดีขึ้นนะ
ดูดีขึ้นใช่ไหมครับพี่
คือดูดีก็คือว่ามันเหมือนกับมันเห็น bottom ไปแล้วที่ผมเคยบอกไว้
ครับผม
มันน่าจะเห็น bottom ไปแล้วนะ
ครับ
1612เนี่ยนะ
อือฮึ
เมื่อวานลงไปก็ 1617ก็ไม่หลุดนะก็เป็นภาพที่ดีนะ
ครับ อือฮึ
การขึ้นก็ไม่มี volume ก็ ต้องขึ้นไม่มี volume นะ
ครับ
จนถึง 1,674 มี volume ไม่ได้นะ
อือฮึ
ถ้าเป็นการปรับฐานในแนวโน้มขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นต่อเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็คือจะต้องขึ้นแบบไม่มี volume
ครับ
การผ่าน 1,674 75 นะฮะ ตรงนั้นแหละถึงจะมี volume ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดตัวนี้ก็ดูดีขึ้นในแง่ที่น่าจะเห็น การปรับทำของการปรับฐาน
อือฮึ
นะครับที่ลงจาก 1674.54 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์
ครับ
25 กุมภาพันธ์พูดถึงตอนนี้ก็ลงมาก็1เดือนแล้วมั้งนะครับ1 เดือนก็ 20 วันนะประมาณ 20 วันเต็มๆละนะฮะ
เดือนหนึ่งพอดีครับเดือน ครับ ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นภาพที่ดีที่จะเห็นคือน่าจะค่อยๆสไลด์ขึ้นนะ
อือฮึ
รอบแรกก็น่าจะไม่ผ่าน 1650 ก่อนนะครับแล้วย่อนะ
1650ไม่น่าผ่านนะครับผมอืม
ไม่ผ่าน 1650 ก็น่าจะย่อตรงย่อลงมาคราวนี้ก็ใช้ 1633 เนี่ยเป็นแนวรับนะฮะ
อือฮึ
มันจะเป็นลักษณะของการค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะ
ครับ
แล้วก็ น่าจะขึ้นไปที่ 1674 ได้ในที่สุดนะครับ ถ้าจะไป 1,700 นะครับ ต้องไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้นะครับในช่วงเวลาก็ ผมว่าแถวๆเนี้ยนะ
1674ใช่ไหมครับพี่นิพนธ์
ใช่
ครับผมอืม
ก็ 674 30 จุดถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะ
อือฮึครับ
ประเด็นก็คือขึ้นไปฮะต้องไม่มีวอลลุ่มนะเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ตัวที่เป็นปัจจัยลบแรงๆก็ไม่น่าจะมีนะ
อือฮึ
ถ้ามีก็จะไปไม่ได้นะครับ
ครับ
เมื่อตลาดมันนิ่งอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าหุ้นก็จะเข้าเริ่มมาเริ่มเป็นหลายตัวแล้ว
ครับ
ของเราก็จะมีหุ้นที่เริ่มขึ้นมาก็จะเป็นกราฟิกเนี่ย ก็จะเริ่มขึ้นมา เป็น pattern ที่ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไปก็น่าจะไป ทดสอบนะครับ 94 ที่เป็น high เดิมนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าการขึ้นเป็นสัญญาณ divergence นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีการซื้อนะฮะแต่ divergence ก็คือว่า
อืม
ผ่าน 94 ไปเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่เราควรจะทยอยขายสำหรับคนที่เล่นรอบนะ
อือฮึครับ
ส่วนคนที่ถือยาวมาจาก54อะไรนั้นว่าไปนะฮะ ทน 80 ได้ก็อาจจะเห็นสูงกว่านั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคนละเรื่องกันนะฮะ
ครับ
คนถือยาวก็ถือยาวนะครับคนที่เล่นรอบก็คือผ่าน 94 ไปก็ ต้องถือว่าต้องทยอยขายนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าก็มี EA ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ทรงก็ดูดีนะครับ ทรงก็ดูดีแนวรับก็เป็น 47 46 แล้วแถวเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ลงไปไหน CKP นะรับก็อยู่ที่ประมาณ4บาท84 4บาท80อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แถวเนี้ยไม่ลงละ
อือฮึ
นะครับ ตัวที่เราเก็งกำไรก็จะเป็นท็อป นะครับท็อปเนี่ยผมว่าไม่ลงไปลึกแล้วนะน่าจะอยู่แถว69เนี่ย69เลยนะแถวเนี้ยนะครับ69 69 69.25อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าการซื้อหุ้นตอนนี้ต้องซื้อแล้วอดทนนะ
อืมครับ
คือจะลงมาซื้อขึ้นขายเนี่ยจะไม่ได้อะไร เหมือนกับว่าต้องอดทนที่จะไปขาย ถ้าจะซื้อก็คิดว่า1674เป็นบริเวณที่ขาย
อืมคือให้นึกไว้ในใจเลยใช่ไหมครับ
ถ้าจะซื้อนะถ้าจะซื้อใช่ถ้าจะซื้อส่วนที่เฟก
อืม ครับ
เราไล่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับว่าถ้าผ่าน
ครับ
ตัว M นะครับ
ครับ
ตัว M ถ้าผ่าน 1078.5 นะครับก็เป็นสัญญาณ long นะฮะ ก็เรามองว่าเป็น sideway แล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับตัว TFEX นะฮะ
ครับ
ก็ไม่น่าจะ low ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อวานแท่งแดงในโน้ม sideway ก็ไม่ได้บอกอะไรวันนี้แท่งเขียวในโน้ม sideway ก็ไม่ได้บอกอะไร นะครับก็ต้องไปดูทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศ
ครับ
sentiment ทั่วไปนะ มีภาพอะไรที่จะตกใจไหมถ้าไม่มีอะไรที่จะตกใจนะครับ
อือฮึครับ
แนวต้านก็อยู่ที่1085นะฮะผ่านไปก็น่าจะทดสอบที่แถว1094ก่อนนะฮะ
หนึ่ง ครับ
ก็น่าจะเป็น มันจะบอกว่าย่อรอมันก็ไม่ใช่นะ วันนี้ก็ไม่หลุดนะเมื่อเช้าดูเหมือนหลุดนะ แต่ตอนนี้ก็ดูไม่หลุดก็ดูเป็น sideway นะครับ
ครับเป็น sideway
ก็ต้องเลือกเอานะฮะเลือกเอาก็คือว่ากรอบล่างครับแต่แถว1070ก็เป็น
อือฮึ
long นะ กรอบบนก็คือ1094ก็เป็น short ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะฮะ
อือฮึ
ตรงกลางใครลองมานะครับ1078.5 10มันขึ้นไปถึง1084นะสูงไปก็เล่นสั้นไปนะฮะ
ครับ ครับ อือฮึ
สำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับ เหมือนกับ1081 1082นะครับ ฝั่ง long จะได้เปรียบนิดหน่อยนะฮะ
ฝั่งเราจะอืม
ส่วนฝั่ง short ก็จะ short ไว้ก็ไม่ตื่นตกตระหนกตกใจนะฮะ
ครับ
เวลามันลงนะครับก็ถือไว้เฉยๆก็มีกำไรทั้งคู่นะฮะ
อือฮึอืม
คือตลาดมันเริ่มที่จะ ให้สร้าง pattern ให้เห็นนะฮะ ว่ามันน่าจะขึ้นไปข้างบนได้นะฮะ โดยมันจะ คอมเมนต์นี้ก็คือจะไม่เป็นจริงเมื่อมันหลุด 1,617 นะครับ
ครับ
สำคัญแล้วก็ volume มาเยอะแต่ถ้า volume ไม่เยอะนะ
อืม ครับ
ก็น่าจะทยอยเอกคือค่อยๆ ขึ้นไปข้างบนนะครับ
อืม
ค่อยๆขึ้นไปโดยใช้แนวรับ 10732 นะฮะของตัว M นะฮะเป็นแนวรับนะฮะ
ครับครับ
ก็ในวัน ในวันพรุ่งวันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีผันผวนบ้างนะ
อืม
ครับ
วันพฤ
ส่วนทองคำก็ดูแถวๆนะครับถ้าเป็น
ครับ
เราดู Gold Spot แล้วเราซื้อทองคำนะ
ครับ
ก็ดูแถวๆ 1,310 1,311 นะฮะ ก็เป็นสัญญาณก็เป็น long นะเป็น long ตลอด นะครับมีโอกาสลงไปนะครับก็ลงไปก็
ครับ
long นะ
ลงไปก็ลองได้
ก็ ใช่แท่งเทียน ในตัวของ นะครับ pattern ของการขึ้นนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลย
ครับอืม
นะครับก็แนวรับก็คือ 1310.8 เนี่ยนะครับลงไปก็ไม่มีอะไรแนวรับนั่นเลย 1310 1307 1,300 เลยนะครับแนวรับนะฮะ
อือฮึ
แนวรับแน่นมาก นะครับลงไปก็
ครับ
เป็น long
ก็ลองไปก็เป็นลองนะครับผม
อยู่ดี เป็น long อยู่ดีนะเป็น
อืมครับ
long
ครับครับ
ลองไปแล้วก็ไปลุ้นนะครับ1350นะฮะ คุณจะผ่าน1346ไปเล็กน้อยก่อนย่อตัวนะ
ผ่าน 1346 ก่อนใช่ไหมครับพี่อืม
แนวเนี้ยนะครับใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราดูแล้วก็คือ ดอลลาร์แข็งนะ แต่ทองคำขึ้นนะ
ครับอืม
ดอลลาร์แข็งทองคำขึ้น
อืม
แสดงว่ามีคนกลัวความเสี่ยงของตราสาร
ครับ
ของตลาดโลกนะฮะ
เลยเอาเงินไปใส่ทองคำแทน
แต่ก็มันก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้ตลาดโลกมันลงนะ
อืม
ยังไม่มีปัจจัยลบแบบรุนแรง
ครับ
ที่เกิดขึ้นในปีนี้ไม่ใช่ปีหน้า
อืม อืม
ก็ต้องสบายใจนะสบายใจไปสักถึงสักเดือน ผมว่า 2-3 เดือนต่อจากเนี้ยนะครับ
มีนาเมษาพฤษภาประมาณนั้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เพราะตอนนี้เทรดก็ไม่คุ้มนะ
ครับ
เทรดไม่คุ้มเลยหุ้นนะเทรดไม่คุ้มนะครับ
แต่ไม่คุ้มแต่
หลักก็คือว่าขึ้นแล้วอย่าไปซื้ออย่างเดียวนั่นเองนะฮะ
อย่าไล่ราคาใช่ไหมครับพี่
สองก็คือว่าอย่าไปคิดว่ามันจะลงเยอะนะฮะ
อืมครับ
แล้วรู้ว่าเซ็ตเนี่ย pattern แบบเนี้ยไม่ควรหลุด1,614อ่ะ
ครับ
ถ้าหลุดไปต้องหา pattern กันใหม่เลยนะ
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากเลยนะว่า คือถ้าหลุด13 16 14ลงไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าการขึ้นไปที่คาดกันมา 1,700 1,720 นะมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะ
อืมครับครับ
เพราะนั้นถ้าจะขึ้นจากตรงนี้ไป1,674ก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้
ครับ
ผมแค่30จุดมันก็คงไม่มีใครรวยนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเสียซะมากกว่านะฮะเอาเป็นว่าผมมองว่าเรื่องดีของตลาดเนี่ยก็คือที่ตลาดบอกเราแล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือ1314น่าจะเป็น bottom นะครับไปแล้ว
ครับ
เพราะนั้นน่าจะ ซื้อหุ้นเมื่อมันอ่อนตัวนะฮะ ในหุ้นที่คาดว่าไตรมาสหนึ่งจะประกาศผลการงานออกมาค่อนข้างดีนะฮะถ้าเป็นหุ้นพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกเรเราเท่าไหร่นะฮะ
อืม ครับ ครับจะมาตามนัดใช่ไหมครับพี่
แต่ถ้าเป็นหุ้นน้ำมันมันจะเกเรนะตอนมันเกเรเราก็ซื้อนะฮะ
อืม อืมครับ
แล้วก็เราก็อดทนกับมันนะฮะ
อืม
นะครับในบริเวณแนวรับสำคัญอย่าง top อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
สผก็121อะไรเงี้ยนะฮะ 121.5 120อะไรเนี่ย
อือฮึ
คือถ้ามันไม่ลงมาก็อย่าไปซื้อมันนะฮะ คือพวกนี้มันจะเหวี่ยงแรงนะมันจะทำให้เราเสียหายได้นะครับ
ครับ
อืม
ผมมองว่าในทางขึ้นเนี่ยมันมีมากกว่าในทางลงนะตัวเนี้ยนะ
อืมโอกาสเป็นขึ้นมากกว่าใช่ไหมครับพี่นิพนธ์
คือผมมอง bottom ไปแล้วไง
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบอกเอ๊ะแล้วทำไมมันหลุดคือเราใช้ระบบ stop loss ไงใช่ไหม
อ่าครับต้องมี
เพราะนั้นถ้าหลุด1617นะเราก็1614ลงไปเราก็มองว่าpattern
ครับ
มันยากแล้วล่ะแต่มันยังไม่ลงเลยนะ
อืม
มันก็อาจจะขึ้นมาได้แค่ 1,000 ถ้าลงไปลึกๆนะมันก็จะขึ้นมา 1,640 อะไรก็ถือว่า ก็จะปิดขาลงเลยนะ
ครับ
อืม
ซึ่งยังไม่น่าจะใช่นะ
ยังไม่น่าใช่นะ
ยังไม่น่าใช่ต้องขึ้นก่อนนะถ้าจะลงต้องขึ้นก่อน
ครับ
นะ
อืม อันนี้พี่นิพนธ์ก็ดูตามสัญญาณทางเทคนิคนะ
ทางเทคนิคก็คือมันมีวอลุ่มไม่ได้อยู่แล้วว่านะฮะ
ครับครับ
แล้วการขึ้นมันก็ต้องสลับ A ขึ้น B ขึ้น C ขึ้น D ขึ้นนะฮะ
อืมครับผม
มันจะไม่ขึ้นตัวใดตัวหนึ่งแบบว่า รุนแรงชัดเจนอ่ะมันขึ้นไม่ได้เพราะมันจะเจอแนวต้านนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็จะเบรกอะไรก็ไม่ได้1614นะไม่ใช่1314นะฮะ
1614นะครับผม
ใช่1614ก็ 1,614 นะครับของเซ็ตนะฮะ
1,614ครับ
ถ้าเป็น13ก็1310นะฮะของทองคำ
ครับ ทองคำครับผม
นะฮะตัวสปอต นะครับ
พี่นิพนธ์ก็เคลียร์ให้นะครับว่า1614ครับผม
ใช่ถ้า13ก็คือเป็น 1310 ก็เป็นทองคำนะฮะตัวสปอตนะฮะ
เป็น ครับเป็นทองคำเป็นทองคำ 1310ครับผม
ใช่
ได้ก็ชัดเจนครับผมโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณครับพี่นิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับผม พี่นิพนธ์ก็ย้ำนะครับ ว่า volume นะครับถึงแม้จะขึ้นแต่ก็ไม่ควรจะมี volume นะครับก็ยังเป็นการปรับฐานอยู่นะครับยังเป็นการปรับฐานก็พี่นิพนธ์ก็มองว่า1650ก็ยังไม่น่าที่จะผ่านนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้าจะไป 1,700 ก็ต้อง1674ก่อนต้องผ่านไปได้แล้วก็ต่อไปก็ 1,700 นะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวในช่วงนี้พัก